รู้จักผม พูดคุยกับผม ติดตามได้ที่ www อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม .net
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพบกับเราเช่นเคยนะครับกับรายการเปิดดาวรู้ทันดวง
รู้ลึกรู้จริงแม่นยำค่ะ กับเราสองคนนะคะวันนี้
เป็นความฝันจากทางบ้านครับ
ค่ะ
และในฝันรอบนี้นะครับจะมี5ความฝันเด่นๆด้วยกันนะครับนั่นฝันแรกก็คือฝันเห็นผีครับพี่หน่อย
ฝันเห็นผีบางคนเนี่ยฝันบ่อยมากนะเรื่องความฝัน
อืม
บางคนบอกเอ้ยนอนแล้วก็หลับสบายจังเลยไม่ฝันเลย แต่บางคนก็ฝันดีดี
บางทีผีมาบอกเลขผีมาอะไรอย่างเงี้ย
ความฝันนะคะ มันคือการที่เรานอนร่างกายเรานอนนะ แต่ว่า
ครับ
วิญญาณหรือว่าจิตเราอ่ะ มันคือการไปเที่ยวหรือล่องลอยหรือมันเป็นการฟื้นจากจิตใต้สำนึก บางคนเนี่ยกลัวผีมาก เอาเก็บไปฝัน
ใช่
อย่าฝันให้เสียเปล่าค่ะ เอามาตีเป็นตัวเลขเพื่อความมงคล
<laughs> ครับผม
เรื่องฝันเนี่ยนะเขาทำหนังสือกันเป็นเล่มๆเลยนะในความฝัน ฉะนั้นรายการวงล้อเสียงทายนะคะ นอกจากสรุปเลขให้แล้วนะคะ เรามาตีความฝันให้ท่านด้วยเพื่อที่จะได้สรุปตัวเลขในวันที่เราจะไปใช้เป็นเลขมงคลนะคะฝันเห็นผีถือว่าดีจะเป็นผีตะโขนผีกระสือผีเปรตหรือสารพัดผีนะคะ
ครับ
ก็สามารถใช้ตัวเลขนี้ได้ถือว่าฝันดีมากๆ เขาบอกว่าฝันเห็นผีก็หมายถึงอาจจะเป็น สิ่งที่เราเคยกลัวเป็นจิตใต้สำนึกนะคะ มันเลยให้เราฝันเห็นหรือไม่ก็
ครับ
วันนั้นเราดูหนังผี ดูเรื่องวิญญาณเรื่องอะไรเงี้ยทำให้เรามีความฝัน แต่ว่าสามารถนำมาเป็นโชคลาภได้นะคะ ตัวเลขนะคะอยู่ที่ 48 ค่ะ
ครับแต่จริงๆเรื่องฝันเห็นผีนะครับถ้าเพื่อความสบายใจหลายๆคนก็ไปทำบุญได้
ค่ะ ถ้าพูดถึงในแง่ศาสนาก็ไปทำบุญอุทิศบุญให้เขาก็ได้นะคะ
ครับ
ต่อไปค่ะ ฝันต่อไปค่ะ
ครับฝันต่อมานะครับฝันเห็นกบครับโอ้โห
กบ
กบ
ดีพี่นึกถึงเลยนะ
ครับ มีคนฝันด้วยนะอย่างนี้
ถ้าพูดถึงนะเรื่องกบเนี่ย
ครับ
ตอนนี้ฮิตกันมากเลยอ่ะหนึ่ง บางคนเอากบมาหนึ่งตัวแล้วดูลายเขาจะมีลายใช่ไหมคะแม้กระทั่งคางคกนะคะกบกับคางคกเนี่ยเขาจะมีลายของในตัวเขาอะค่ะ
อ๋อ ครับ อืม ครับ
บางคนก็จะมาโรยแป้งมั่งบางคนก็จะมาหงายท้องดูอ๋อมันตรงกับตัวเลขนี่
อ่า
รอบนี้ไม่ต้องดูขนาดนั้นนะคะแค่คุณฝันเห็นกบนะคะหรือว่าคางคกนะ มีความพิเศษแล้วกบคืออะไรคะกบคือสิ่งที่นำความเจริญรุ่งเรืองเวลาเราเห็นกบแสดงว่าฝนต้องตก
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยคือมันต้องมีความเจริญรุ่งเรืองก็อุดมสมบูรณ์นะคะฉะนั้นเนี่ยท่านใดฝันเห็นกบถือว่ามีความโชคดีแล้วนะคะ กบมีอยู่4ขา กบก็คือ9พี่หน่อยตีให้เป็น94ค่ะ
ครับจริงๆพูดถึงกบนะครับทำให้นึกถึงก่อนหน้านี้เลยครับที่เราเคยมีพิธีกบกินเดือนนะครับก็คือทำให้เกิดความอุดมสมบูรณ์มากมีมั่งคั่ง
ค่ะ ใช่แล้วฉะนั้นเนี่ยกบเนี่ยคือเป็น เขาเรียกว่าสัตว์ที่เป็นความสิริมงคลบางคนนี่มีต้องเอาไว้ติดบ้านเลยนะคะ
ครับ ครับตอนนี้ครับพี่หน่อยมีผักอบกรอบครับผมเป็นผักอบกรอบ12ชนิดใช้ทานเล่นกินอร่อยครับผมรอบนี้
ค่ะ ค่ะ เพราะมีเด็กบางคนไม่ค่อยทานผักเลยบางผู้ใหญ่บางคนบอกไม่เอาเขี่ยผักออกหมดเลย
อือฮึ ครับผม
รอบนี้พิเศษสำหรับคนที่อยากจะทานผัก
ครับ
อยากเพราะมันทานแล้วมันดีต่อสุขภาพมีประโยชน์ด้วยนะคะบางคนทานไม่ได้เหม็นหืนเหม็นเขียวเขาทำออกแบบเดี๋ยวนี้ออกแบบดีมากสามารถกินได้เป็นขนมได้เลย
อืม ครับ เรียกง่ายๆว่าแทนที่เราจะกินขนมกบกรุบกรอบเนาะกินผักอบกรอบกินได้ก็ดีแล้วมีประโยชน์ด้วย
ค่ะ ใช่ อิ่มท้องมีประโยชน์ด้วยนะคะท่านใดที่ทานผักอบกรอบของเราวันนี้นะคะทุกไซส์ทุกขนาดนะคะได้ร่วมบุญด้วยอิ่มท้องด้วยเพราะว่าเรานำเงินส่วนหนึ่งนะคะไปถวายที่ถ้ำบัวแดงจังหวัดชัยภูมิค่ะ
อืม ครับ โอ้โหทานเล่นก็ได้แล้วแถมได้บุญอีกต่างหาก
ผักอบกรอบของเรานะคะเป็นผักรวม12ชนิดนะคะเช่นนะคะมันเหลืองเผือกกระเจี๊ยบเห็ดหอมกีวีแต่ละอย่างเนี่ยมีประโยชน์ทั้งนั้นเลยนะคะ
อือฮึ ครับและตอนนี้นะครับผักอบกรอบเรานะครับมีเริ่มต้นที่250กรัมนะครับ89บาทนะครับ
ค่ะ โอ้ยราคาเอื้อมถึง
อ่า ครับผม
เงิน89บาทของท่านนะคะนอกจากอิ่มแล้วได้บุญด้วยนะคะเพราะว่าเสีย89บาทนี้ได้ทำบุญด้วยนะคะเดี๋ยวยังไงก็ติดต่อนะคะท่านใดสนใจนะคะอยากทานผักอบกรอบที่กรอบกรอบไม่เหม็นหืนแล้วก็กินง่ายด้วยนะคะติดต่อได้ที่
ใช่
LINE @opendao หรือเบอร์ติดต่อนะคะ 0863366390 ค่ะ
ฝันต่อมาครับผมฝันเห็นคนที่เสียชีวิตไปแล้วครับหรือว่าอาจจะเป็นญาติพี่น้องลูกหรือว่าพ่อแม่ครับผม
ค่ะ คน จะพูดยังไงดีอะ บางคนเนี่ยเพิ่งจะเสียญาติผู้ใหญ่
อืม
วันแรกหรือ2วันเนี่ยจะฝันเห็นแล้ว
ใช่
สิ่งที่ คนเราเนี่ยนะคะ เวลานอนเนี่ย คือจิตมันจะล่องลอยไปเรื่อย
อือฮึ
ช่วงกลางวันที่เราผ่านมาเรานึกถึงอะไรเนี่ย ความฝันมันจะไปจับอันนั้นนะคะ แล้วก็เอามาฝัน
ครับ
แต่ความฝันถ้ามีคนเสียชีวิตนานมากเรายังฝันอยู่ แสดงว่าเราต้องมีอะไรจิตติดในใจ อาจจะทำผิดอะไรกับเขาแล้วรู้สึกผิด ฉะนั้นเนี่ยความฝันในของวงล้อเสี่ยงทายนะคะ ท่านเอามาตีตัวเลขได้นะคะ ฝันเห็นคนเสียชีวิตนะคะ หรือว่าญาติ จะเป็นแฟน จะเป็นญาติ จะเป็นเพื่อน หรือจะเป็นพ่อแม่ที่เรารัก หรือว่าลูกที่เราเลี้ยงมาแล้วเรามีความผูกพันนะคะ ถือว่าอันเนี้ยจะเป็นข่าวดี
อือฮึ
มันหมายถึงการคุณจะได้ข่าวดี
ครับ
จะได้เดินทางไกล หรือจะได้ไปเยี่ยมญาติ หรือจะได้ไปหาสิ่งใหม่ๆที่รู้สึก มีความสุขนะคะฉะนั้นเนี่ยตัวเลขของ
อืม
การที่ญาติเสียชีวิต หรือว่าฝันเห็นคนเสียชีวิต ให้เราเอาอายุเราเป็นหลักก่อนเลย สมมุติว่าแบงค์อายุ 35 นะคะ
ครับ
ให้ใช้ตัวเลข 35 แต่เป็นการลดไป1แต้ม หรือว่าเพิ่มไป1แต้มนะคะ แล้วก็
จะลดก็ได้จะเพิ่มก็ได้อย่างนี้นะฮะ
จะลดก็ได้ จะเพิ่มก็ได้ หรือวันนั้นฝันว่าแบงค์ฝันว่าเห็นญาติ ญาติแบงค์อายุ 46 แบงค์ก็ใส่ทั้งอายุแบงค์
46
ใส่ทั้งอายุญาติ โดยการลด1แต้ม แล้วก็เพิ่ม1แต้ม
อ่า
ง่ายๆเลยเทคนิคง่ายๆนะคะ อันนี้เข้าแน่นอนนะคะ
ครับต่อมาครับฝันว่าได้จับปลาครับหรือว่าหาปลาในบ่อ
ค่ะ อันนี้ฝันดี
อ่า
รอบนี้นะคะ ฝันดีทั้งนั้น ความฝันมาจากไหน ความฝันมาจากแฟนรายการของเราที่ดูคลิปของเราแล้วนะคะ แล้วก็เขียนความฝันมา เราก็เลือกมาทั้งหมด 5 ความฝันที่ได้รับความนิยมมากๆนะคะ รอบนี้จะเป็นจับปลา หาปลา หรือจะเป็นตกปลา หรือจะเป็นเกี่ยวกับปลาทั้งหมดนะคะ จะเป็นการจับปลาอะไรก็ช่างนะคะ สารพัดปลาก็ได้จะเป็นปลาดุกปลาช่อน ปลาตะเพียนอะไรเงี้ยได้หมดเลยนะคะ ถือว่าอยู่ใน วงตระกูลของปลา
ครับ
จับก็คือ7 ปลาก็คือ8 ง่ายไหม
78อ่า
เอาให้3ตัวแล้วกันนะ มือเราเนี่ยมันมี5เนาะ 578 หรือ 587
อ่า ครับผม
เพราะว่าถ้าฝันว่าจับปลามันเป็นการจะได้ความโชคลาภ 100% บางคนถ้าฝันว่าจับปลาปุ๊บนะ
ครับ
แบงค์มั่นใจเลย เต็มที่เลย เล่นไปเลยนะคะ 100% อันเนี้ยถูกแน่นอนเพราะจับปลาหาปลา แต่ว่าโชคลาภจะมาอยู่ที่ว่าจำนวนของปลานะ สมมุติ แบงค์ไปจับปลาดุกได้ตัวเดียว
ปลาดุก ครับ
ตัวติ้วเดียวเองนะ แบงค์จะได้โชคลาภนิดเดียว แต่ถ้าวันนั้นแบงค์ ฝันจับปลาได้เต็มกระมัง หรือเต็มเรือ หรือเต็มข้องใหญ่ๆ แบงค์จะได้มีโชคลาภที่ใหญ่ขึ้น
อ่า
อันนี้นะ ต้องดูจำนวนของปลาด้วยนะคะ
โอ้ยอย่างนี้ถ้าผมจับปลาหางนกยูงนี่เต็มเลยใช่ไหมครับพี่หน่อย
หางนกยุงเหรอ อ้วนตัวเล็ก
อ๋อ
ตัวเล็กแต่ว่าปริมาณเยอะก็ถือว่าอาจจะได้นิดนึงไม่เยอะนะคะ
อ๋อ
แต่ถ้าเป็นปลาตัวใหญ่นั่นคือลาภลอยเราก็จะใหญ่ตามตัวปลาด้วยนะคะ
ครับผม โอ้โหอย่างนี้อยากฝันเห็นปลาฉลามกับ
โอ้โห
ปลาโลมามากเลย <laughs> ครับผม
อันนี้นะ รางวัลลอตเตอรี่ที่1เลยมั้งเนี่ยนะคะ
ครับต่อมานะครับฝันว่าตกจากที่สูงหรือว่าเห็นคนตกจากที่สูงครับ
ค่ะ ค่ะ อันนี้ มาเชื่อว่ามีหลายคนที่ฝันแบบนี้นะคะพอเราฝันเนี่ย ตกที่สูงเนี่ยมีความรู้สึกใจมันวูบเลยไหมในความฝัน
ใช่
มันรู้สึกใจหายเหมือนเรากำลังเล่นบันจี้จัมป์หรือเล่นที่ตกที่สูงหรือว่ากำลังลงจากลิฟต์ที่แบบใช้ความไวอะฟุบอย่างนี้นะคะความฝันอันนี้
อืม
ถ้าตีความหมายนะคะมันจะหมายถึงว่าคุณจะมีความรู้สึกใจหายหรือจะมีอะไรที่ข่าวที่มันกระทันหันที่รู้สึกว่าฟังแล้วแบบ เฮ้ยมันเสียใจอ่ะมันกระทันหันนะมันด่วน
มีเรื่องที่ไม่คาดคิดอืม
มีเรื่องที่ทำให้เราตกใจไม่คาดคิด
ครับ
อาจจะเป็นเรื่องคนใกล้ตัวหรือจะเป็นลูกเต้าหรืออะไรก็ได้ที่ทำให้รู้สึกเราไม่คาดคิดน่ะ
อือฮึ
นะคะแต่ความฝันนี้นะคะ สามารถให้โชคได้เหมือนกัน
ครับ
เลขนะคะ คือเลข96
อ่า
หรือบางคนนะอายุนะให้เอาอายุตัวเลขแรกของเราก็ได้สมมติว่าเราอายุ25ให้ใส่เลข2เขาเพิ่มเข้าไปเป็น296
ครับ อ่า
ใช้ตัวเราเป็นหลักเสร็จแล้วใช้2ตัวของความฝันของเรามาผสมกันได้นะคะ
ครับพูดถึงใจหายอยากใจหายถูกรางวัลที่หนึ่งจังครับพี่หน่อย
อยากจะแบบ ตื่นเต้นเขาเรียกว่าอะไรนะสิ่งที่คาดฝันใช่ไหม
โอ้ขอเป็นลมรอบหนึ่ง
เป็นลมรอบนึงอะไรเงี้ยตกใจมากบางคนตกใจมากๆพอถูกปุ๊บเนี่ยอาจจะสลบไปสักพักหนึ่ง
ครับ
ตื่นขึ้นมาปุ๊บโหสบายแล้วนะคะอันนี้ก็จะเป็นความฝันของเราทั้งหมดนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ได้เลขสรุปเรียบร้อยแล้วนะคะขอให้ทุกท่านนะคะดูรายการของเราแล้วมีโชคมีลาภนะคะแล้วก็สมหวังปรารถนาทุกประการนะคะสำหรับท่านที่นะคะเพิ่งเข้ามารับชมอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ก็คือกดกระดิ่งนั่นเองเข้าไปกดติดตามช่องอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมก็คือช่อง YouTube นะคะกดให้ติดตามเป็นคำว่าติดตามให้เป็นว่าติดตามแล้วนะคะบางคนดูปุ๊บอ้าวมันติดตามแล้วนี่
อ่า เพราะว่าบางทีรายการเราเนี่ยลงช้าลงไวจะได้ทันข่าวสาร
ค่ะ ติดตามแล้วให้เป็นคำว่าติดตามแล้วนะคะไม่ใช่ว่าติดตามกดปึ้งไปนิดนึงแล้วก็ให้เปลี่ยนคำว่าติดตามแล้วแล้วก็ข้างๆมันจะมีกดกระดิ่งเป็นรูปกระดิ่งอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยเพื่อไม่ให้พลาดโอกาสคลิปใหม่ๆแล้วก็คลิปดีๆของเราด้วยค่ะ
ครับตอนนี้นะครับก็มีอีก2เพจนะครับอันนี้ทาง Facebook นะเป็นเพจอาจารย์กฤษณะภูสิทธ์อุดมกับเพจเปิดดาวรู้ทันดวงอย่าลืมมากดติดตามด้วยครับ
ค่ะ ค่ะ
หรือถ้าอยากรู้จักอาจารย์ให้มากขึ้นนะครับว่าเราทำอะไรบ้างมีอะไรบ้างนะครับจะมี www อาจารย์กฤษณะภูสิทธ์อุดมนะครับภายในเว็บก็จะมีโหราศาสตร์ธรรมะมนต์พิธีมนต์คาถาแล้วก็กิจกรรมโครงการร่วมบุญทำดีต่างๆครับ
ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเราสองคนขอตัวลาไปก่อนนะคะไว้พบกันรอบหน้าวันที่16พฤศจิกายนนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีมีสุขค่ะสวัสดีค่ะ
ฤกษ์มงคลสำหรับเดือนพฤศจิกายน 2564 พิธีจุดเทียนพิชัยมงคลมหาโภคทรัพย์ ขอได้เฉพาะเรื่องหนึ่งเรื่องเท่านั้นนะคะ ท่านใดที่ต้องการขอเรื่องการค้าเจริญรุ่งเรืองและมั่นคง ให้ทำพิธีในวันที่ 2 พฤศจิกายน 2564 เวลาจุดเทียน 18:37 น.สำหรับท่านที่ขอโชคลาภชื่อเสียงเมตตามหานิยม ขอได้ในวันที่ 18 พฤศจิกายน 2564 เวลาจุดเทียน 8:39 น.สำหรับขอเรื่องโชคลาภโภคทรัพย์ชื่อเสียงเมตตามหานิยม สามารถทำพิธีได้ในวันที่ 25 พฤศจิกายน 2564 เวลาจุดเทียน 5:49 น.พิธีจุดเทียนอมาวสีในวันจันทร์ดับนะคะ สามารถทำพิธีได้ในวันที่ 5 พฤศจิกายน 2564 เวลา 4:44 น.ขอได้เฉพาะเรื่อง แล้วก็สามารถนำวัตถุมงคลมาเข้าพิธีได้ วันปูรณมีหรือว่าจันเพ็ญสามารถทำพิธีได้ในวันที่ 19 พฤศจิกายน เวลาจุดเทียน 22:39 น.อย่าลืมนะคะ ทำน้ำมนต์อาบเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดี และประสบความสำเร็จสมปรารถนาทุกประการค่ะ